เอาอีกแล้วเนี่ยฮะบอกได้เลยว่าซอยกันโคตรถี่เลยนะครับ NVIDIA เนี่ย ไอ้ซอยเนี่ยไม่ใช่ซอยอะไรที่มันลามกนะครับ แต่ว่าเป็นการซอยรุ่นการ์ดจอ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ นั่นเองนะครับเท้าความกันหน่อยนะ ช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เปิดตัว GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ มาเป็นการ์ดรุ่นน้องเล็กที่ใช้สถาปัตยกรรม Turing สำหรับคนงบประมาณไม่มากเน้นความคุ้มค่านะครับ GPU ที่ใช้เป็น ที ยู หนึ่งหนึ่งหก แล้วก็มีค่า CUDA Core ที่ แปดร้อยเก้าสิบหก หน่วย Memory เป็น จี ดี ดี อาร์ ห้า ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต ผ่านมาไม่ถึงปีนะครับ ไม่นานมานี้เอง NVIDIA ก็เปิดตัว GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ เพิ่มเติมมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ คราวนี้เปลี่ยน Memory มาเป็นแบบ จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ ซึ่งค่า clock ของตัวการ์ดมีการลดลงไปนะครับ แต่ Memory Bandwidth เพิ่มเติมขึ้นอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ความแรงตัวการ์ดจากผล Benchmark และการเล่นเกมโดยรวมเนี่ยแรงขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ รุ่นแรกที่เปิดตัวไปในปีที่แล้วแต่เหมือนพี่เขียว NVIDIA เราเขาจะไม่จบง่ายๆนะครับ เพราะล่าสุดซอยมาอีก สอง จึกแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็น GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ถามผมว่าผมรู้ได้ยังไงนะครับ ผมก็ไม่ได้รู้เองนะครับ เพราะว่าผมไปเจอข่าวมาจากต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่ต่างประเทศที่ไหนนะครับ โปรแกรม ไอ ดี เอ หกสิบสี่ ของเรานี่เองนะครับ ไอ ดี เอ หกสิบสี่ มันก็คือไอ้ซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ดูสเปคเครื่องโดยละเอียด เอาไว้ลอง benchmark คร่าวๆนะครับ ไอ้ซอฟต์แวร์ ไอ ดี เอ หกสิบสี่ เนี่ยมันมีอัปเดตใหม่ โดยที่อัปเดตใหม่เนี่ยมันมี GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ อยู่ใน list การ support เพิ่มเติมขึ้นมา สอง รุ่น สอง รุ่นที่ว่านี้คือ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ ที่ใช้ GPU ที ยู หนึ่งหนึ่งหก และก็ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ ที่ใช้ GPU Code Name ว่า ที ยู หนึ่งศูนย์หก นั่นเอง คือเอาจริงๆไอ้รหัสที่ว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรครับ อย่างเช่น ที ยู หนึ่งหนึ่งหก เนี่ยมันก็เป็น codename ที่ใช้อยู่แล้วใน หนึ่งหกห้าศูนย์ Super หนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์ Super แล้วก็ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นะครับ แต่ว่าไอตัวที่น่าสนใจกว่ากันเนี่ยมันก็คือไอรุ่นที่เป็น codename ที ยู หนึ่งศูนย์หก นะครับ เพราะถ้าใครไปส่องมาว่า ที ยู หนึ่งศูนย์หก เนี่ยมันอยู่ในการ์ดจอตัวไหนบ้างนะครับ บอกกันเลยว่าตกใจนะครับ เพราะว่ามันมากับการ์ดจอตระกูล RTX อย่างเช่น RTX สองศูนย์หกศูนย์ RTX สองศูนย์หกศูนย์ Super แล้วก็ RTX สองศูนย์เจ็ดศูนย์ นั่นเอง แล้วยังไงอ่ะ RTX แล้วยังไงแค่เอา codename GPU มาใช้เหมือนกันหรือเปล่า ใช่ครับ แต่อย่าลืมนะว่า ไอ ที ยู หนึ่งศูนย์หก ที่อยู่ในการ์ดจอ RTX เนี่ยมันไม่เหมือนกับ GTX นะครับ เพราะว่า RTX มันมี RT Core สำหรับการทำงาน Real Time Ray Tracing แล้วก็มี Tensor Core สำหรับการทำ Deep Learning Super Sampling นะครับ ตรงนี้เป็นฟีเจอร์ที่มีในแค่การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ เท่านั้น แต่ตอนนี้เขาจะมาใส่ในการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ มันใช่เหรอ แถมเป็น จี ที เอ็กซ์ รุ่นล่างสุดด้วย คำตอบก็คือผมไม่รู้ครับ ที่ผมไม่รู้เนี่ยก็เพราะว่า ไอ ดี เอ หกสิบสี่ เขาไม่ได้บอกอะไรมาเลยนะครับ แค่บอก list การ support จี พี ยู สอง ตัวนี้มาเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าให้ผมเดาให้ผมวิเคราะห์เลยนะ แน่นอนนะครับว่าการผลิตซิลิคอน การทำชิปอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีชิปที่ได้คุณภาพ และก็ไม่ได้คุณภาพนะครับ ไอตัว ที ยู หนึ่งศูนย์หก ที่มันไม่ได้คุณภาพพอไปเป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็อาจจะเอามาตัด อาร์ ที Core มาตัด Tensor Core แล้วเอามาเปลี่ยนชื่อใส่ในการ์ด GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ ก็ได้ ทีนี้บางคนอาจสงสัยว่า NVIDIA จะรีบระบายสต็อกไปทำไมเหรอ ก็ลองไปดูปฏิทิน หรือว่าไปติดตามข่าวกันนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงกลางปีของปี สองพันยี่สิบ แล้ว และอีก สองถึงสาม เดือนนี้มีกระแสมาแรงมากนะครับว่า NVIDIA เนี่ยจะเปิดตัวการ์ดจอ สามสิบ ซีรีส์หรือว่า GTX สามพัน อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน ที่มันเป็นสถาปัตยกรรม Ampere นั่นเองนะครับก่อนจะเปิดตัวของใหม่ก็แน่นอนว่าต้องหาทางระบายซิลิคอนของเก่านะครับ ระบายซิลิคอนที่เป็น codename ที ยู หรือว่า Turing ทั้งหลายนี่แหละ ซึ่งข้อมูลจากทาง Hardware Survey ของแพลตฟอร์มชื่อดังอย่าง Steam เนี่ยก็ได้บอกมาว่าการ์ดจอที่ผู้ใช้เยอะที่สุดในโลกเป็นอันดับที่ ห้า บนแพลตฟอร์ม Steam นะ ก็คือ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ นี่แหละ นั่นหมายความว่ามันต้องได้รับความนิยมสูงมากถูกไหม ทีนี้ถ้า NVIDIA จะระบายซิลิคอน จะล้างสต็อกซิลิคอนของรหัส ที ยู เอาไปใส่การ์ดจอตัวไหน มันจะออกไวที่สุด คำตอบก็คงจะเป็นไอ้ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ นี่นะครับ